วันรุ่งขึ้น ทำไมเตียงหายไป โอ้ เจ้าตื่นแล้วเหรอ อืม ขอบคุณที่ช่วยข้าเมื่อวาน ข้านอนหลับสบายมาก แค่นอนหลับสบาย เจ้าถือมันให้ข้าได้ไหม นี่คืออะไร นี่เรียกว่าชาหลิวเหวยตี้หวง มันใช้บำรุงร่างกาย ผู้ชายต้องดูแลตัวเอง ร่างกายคือพื้นฐาน ดังนั้นดูแลมันให้ดี เมื่อวานเจ้าถูกทุบตีอีกแล้วหรอ แม้แต่เตียงก็พัง ไม่แปลกใจที่เจ้าจำเป็นต้องใช้ยาเพื่อฟื้นฟูร่างกาย ดูเหมือนเจ้าบาดเจ็บภายใน เจ้าอยากให้ข้าช่วยรักษาเจ้าไหม ปราณจิตวิญญาณของเจ้ารักษาโรคได้ด้วยหรอ ข้าไม่รู้ แต่ตระกูลมังกรศักดิ์สิทธิ์ของเราพูดว่าน้ำลายมังกรสามารถรักษาบาดแผล แต่ อย่างไรก็ตาม ตามความทรงจำที่เหลืออยู่ของข้า ข้าไม่ได้ทำสิ่งนั้น แต่เจ้าเป็นคนดี ข้าสามารถลองดูได้ บาดแผลของเจ้าอยู่ไหน ให้ข้าเลียมันให้เจ้า บางทีมันจะไม่เจ็บอีกต่อไป โชคดีที่ข้าควบคุมพลัง ไม่งั้น หากข้าเปิดเผยพลัง พื้นดินจะพรุนอย่างแน่นอน คำพูดของเจ้าเป็นเรื่องไร้สาระ ยิ่งไปกว่านั้น ร่างกายของข้ายังไม่ฟื้นฟู และวิธีรักษาของเจ้ายิ่งรักษามากเท่าไร มันก็จะอ่อนแอลง ทำไม ข้าไม่รู้ อย่าถามอีกต่อไป มาลองวิธีฟ้าผ่าเมื่อวานกันเถอะ เจ้ารีบเหรอ ข้าทำเรือเหาะของเจ้าเสียหาย และข้าสามารถชดเชยด้วยการฟื้นความทรงจำของข้าเท่านั้น เจ้าสบายดี ข้าไม่สามารถปล่อยให้เจ้าเจ็บช้ำน้ำใจ เกิดอะไรขึ้น นั่นคือสิ่งที่เจ้าตามหา เพราะว่าข้าสัญญากับเจ้า ดังนั้นข้าต้องทำมัน ไปกันเถอะ พูดถึงเรื่องนั้น ข้ามีความคิดนอกจากใช้ฟ้าผ่า หรอ เจ้าลองมันเมื่อเวลามาถึงได้ไหม
พี่เสี่ยว หลงฉิว เร็วๆเข้า
เร็วๆเข้า มากินอาหารเช้าก่อนเถอะ
อาหารเช้าของอัครมหาเสนาบดีจะหมดไปในไม่กี่นาที
กำลังมา
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ